กรี๊ดสลบนะคะศพสีชมพูกันไปเลยค่ะแหมเรียกว่านะคะสลบกันไปตามๆกันค่ะเมื่อล่าสุดนะคะทางรายการ Youth with You 2 ค่ะมีการมาปล่อยภาพนะคะของน้องลิซ่า blackpink ค่ะที่เธอนะคะก็ไปเป็น mentor ในรายการนะคะหรือจะเรียกว่าเหล่าซือก็ได้นะในภาษาจีนนะคะเนี่ยก็เป็นภาพต่างๆค่ะที่เขาเพิ่งจะมาอัปเดตนะคะลงทางเว็บของเว่ยป๋อนะคะก็เรียกได้ว่านะคะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะนี่เหล่าซือจริงๆเหรอคะหรือว่าเป็นเด็กฝึกกันแน่คะเรียกว่าถ้ามีเหล่าซือหรือ mentor ดุๆแบบนี้นะคะก็อยากจะไปให้ดุจริงๆเลยนะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะทางรายการนะคะมา spoil ค่ะปล่อยภาพออกมาเพียบเลยนะคะแหมก็ปล่อยออกมาได้เรื่อยๆเลยนะคะถ้ามีมาอีกเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกค่ะน่ารักเกินเบอร์นะคะเกินห้ามใจจริงๆเลยค่ะสำหรับสาวน้อยคนนี้นะคะลิซ่า blackpink ค่ะโอ้เห็นลุคนี้แล้วเป็นยังไงล่ะให้กี่คะแนนให้กี่ดาวเอามาพูดคุยกันนะคะเป็นอัปเดตล่าสุดนะภาพสวยๆของเธอค่ะเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวนะคะเลยต้องเอามาแชร์นะคะเอามาแบ่งปันเนาะ <laughs> มีใครอยากจะเป็นนักเรียนหรืออยากจะเป็นเด็กฝึกกันบ้างนะเนี่ยอยากจะโดนคุณครูดุจริงๆเลยนะ <laughs> ค่ะก็เอามาอัปเดตล่าสุดนะคะทางรายการเอามาปล่อยภาพนะคือช่วงนี้จะมีโปรโมทออกมาเรื่อยๆแต่ก็ยินดีนะคะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆเอามาให้ดูได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยค่ะรายการนะคะจะออกอากาศในวันที่ 12 มีนาคมนี้นะคะเวลาก็ 1 ทุ่มตรงของไทยนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันของเขานะก็น่าจะต้องเป็นภาษาจีนนะคะอาจจะมีแปลแอดไม่แน่ใจว่าซับมันจะแปลได้แบบเรียลไทม์หรือเปล่านะคะถ้ายังไงเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆแอดจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะอันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดของเธอนะคะเอามาให้ดูเนาะค่ะก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า